สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันยังอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะคะ วันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติอย่างสูงทีเดียวนะคะ กับอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจนะคะ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะดิฉันกำลังอยู่กับคุณหมอดารวรรณจันทัศน์นะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ เรื่องของหัวใจขาดเลือดหรือว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันกับเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบไหมคะคุณหมอ
ค่ะจริงๆแล้วมันก็เป็นโรคเดียวกันนะคะโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดก็คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะสาเหตุก็คือเกิดจากมีไขมันไปสะสมที่ผนังด้านในของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเองนะคะ
อืม ค่ะ อาการนี่มันจะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
อาการถ้าเกิดสมมุติว่าไขมันที่ไปสะสมที่ผนังหลอดเลือดหัวใจนั้นเนี่ยมันสะสมมากจนกระทั่งทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันตีบลงไปเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเส้นผ่านศูนย์กลางของหลอดเลือดเนี่ยจะทำให้เกิดอาการเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่เพียงพอซึ่งอาการนั้นก็อย่างเช่นเจ็บหน้าอกนะคะ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่คนไข้ก็มักจะมาบอกว่ามีอาการเจ็บแบบแน่นๆหนักๆที่บริเวณกลางหน้าอกหรือว่าค่อนไปทางด้านซ้ายอาจจะร้าวมาที่กรามที่คอที่ไหล่ที่แขนส่วนใหญ่จะเป็นท้องแขนด้านในนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นมีใจสั่นมี
อืม
หน้ามืดหมดสติเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพชัดเจนนะคะคุณหมอลองวาดภาพนิดนึงหัวใจของเรา
อืม อืม
นะคะแล้วก็มีผนังอยู่มีกล้ามเนื้ออยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีเลือดเข้ามาไอ้ส่วนที่มันมีปัญหานี่มันจะเป็นยังไงคะ
อืม หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันจะวางอยู่ผิวด้านนอกของหัวใจทีนี้หัวใจเนี่ยทำหน้าที่เหมือนปั๊มน้ำ
ค่ะ
หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะอื่นๆของร่างกายในขณะเดียวกันหัวใจก็เป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องการเลือดเหมือนกัน
ค่ะ ด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะไปเลี้ยงตัวมันเองเพื่อให้มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันตีบลงมันก็ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนั้นนะไม่มีประสิทธิภาพประสิทธิภาพของการบีบตัวปั๊มน้ำเพื่อที่จะไปเลี้ยงอวัยวะอื่นๆมันก็จะเสียไปแย่ลงประสิทธิภาพมันก็แย่ลง
อืมค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไข้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของหัวใจล้มเหลวหรือว่าหัวใจวายตามมาได้
ค่ะ ค่ะคือเลี้ยงตัวเองก็มีปัญหาไปเลี้ยงอวัยวะอื่นก็มีปัญหาด้วยถ้าหากว่าเกิดปัญหาการตีบตันขึ้น
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ
ถ้าหากว่าคุณหมอวาดภาพว่าหัวใจเหมือนปั๊มน้ำ
อืม
ดิฉันขออนุญาตเป็นเหมือนปั๊มน้ำที่ขึ้นสนิมได้ไหมคะมีสนิมไปเกาะแล้วบัง
อ่า ถูกต้องตัวเองเนี่ยมักจะพูดกับคนไข้ว่าเหมือนท่อน้ำมีตะกันไขมันก็คือตะกันที่อยู่ในในท่อน้ำเมื่อไหร่ตะกันเนี่ยมันมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆมันก็อาจจะกลายเป็นสนิมได้ในที่สุด
อืม เกิดขึ้นกับคนได้ทุกวัยไหมคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดในวัยกลางคนถึงวัยสูงอายุ เนื่องจากว่าในวัยแรกเกิดหรือเด็กๆเนี่ยไขมันจะยังไม่ไม่สะสมนะคะ ไขมันจะเริ่มสะสมที่ผนังหลอดเลือดด้านในตั้งแต่อายุ
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยตามปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
แล้วแต่ว่าคนนั้นเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมักเราจะแบ่งเป็นสอง สองประการใหญ่ๆนะคะก็คือปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขแล้วควบคุมได้
ค่ะ
กับปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขแล้วควบคุมไม่ได้
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขแล้วควบคุมไม่ได้ก่อนนะคะ ก็อย่างเช่นอายุนะคะ
ค่ะ
อายุเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
มักจะเกิดในวัยกลางคนและสูงอายุ เพราะฉะนั้นวัยกลางคนก็คือ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปในผู้ชาย หรือ ห้าสิบห้า
อืม
ปีขึ้นไปในผู้หญิง อันที่สองคือเรื่องเพศ เพศชายมักจะเป็นเพศนี้มากกว่าเพศหญิงนะคะในจากสถิติ
อืม
อันที่สามคือเรื่องของโรคพันธุกรรม
อืม
หมายความว่าคนในครอบครัวมีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหลายคน โอกาสที่เราจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็จะมากกว่าคนที่ไม่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคนี้
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่สามารถจะแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้ก็อย่างเช่นเรื่องของโรคร่วม โรคที่เราเป็นในภายหลัง อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
โรคไขมันในเลือดสูง หรือว่าพฤติกรรมที่ไม่ถูกสุขลักษณะอย่างเช่นการสูบบุหรี่ หรือว่าโรคอ้วน การไม่ออกกำลังกาย หรือว่าความเครียด
ตอนนี้คนไทยเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเยอะไหมคะ
สถิติของสมาคมแพทย์โรคหัวใจในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะเขามีการคาดประมาณกันว่ามีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบใหม่เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายต่อประชากรไทยทั้งสิ้น หนึ่งแสน ราย หรือคิดเป็นประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย รายต่อปี อันนี้คือผู้ป่วยหลอดเลือดหัวใจตีบใหม่นะคะต่อปี
ค่ะค่ะ
แต่มีผู้ป่วยที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบที่รุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ยจากการคาดประมาณเนี่ยทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากหลอดเลือดหัวใจตีบประมาณ
อืม
สองถึงสี่ ราย
มันเหมือนกับหัวใจวายไหมคะคุณหมอ
หลอดเลือดหัวใจตีบเป็นสาเหตุหนึ่งของหัวใจวาย หัวใจวายหมายถึงหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งหัวใจหยุดเต้นกระทันหันเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรก็ได้ มักจะยกตัวอย่างของไมเคิลแจ็กสัน ไมเคิลแจ็กสันก็บอกว่าเป็นหัวใจวายเฉียบพลันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คือหัวใจหยุดเต้นกระทันหันจากการบริโภคยานอนหลับเกินขนาด เพราะฉะนั้น
อืม
หัวใจวายเป็นผล แต่ว่าสาเหตุเนี่ยมันมีมากมาย อาจจะเป็นเรื่องของโรคหัวใจเอง
อืม
หรือว่าไม่ใช่โรคหัวใจก็ได้ ซึ่งโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือหลอดเลือดหัวใจตีบเป็นสาเหตุหนึ่งของหัวใจวายถ้าเกิดเป็นมากๆหรือเป็นรุนแรง
อืมอืม ยังไงที่จะเรียกว่ามากอะคะคุณหมอหรือรุนแรง
โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสามระดับตามความรุนแรงเมื่อมีการออกแรงคนไข้เขาต้องการเลือดไปเลี้ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นหัวใจอย่างที่บอกเป็นปั๊มน้ำต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นต้องการเลือดมากขึ้นสมมติว่าเขามีหลอดเลือดตีบเขาก็จะมีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอันนี้คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดขณะออกแรงแต่คนไข้ไม่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันอันนี้ความรุนแรงระดับต้นน้อย
ค่ะจะมีอาการยังไงนะคะสำหรับระดับนี้
เจ็บแน่นหน้าอกเวลาออกแรงเท่านั้นก็คือเมื่อกล้ามเนื้อเขาต้องการเลือดมากขึ้นเท่านั้น
อ่าค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่มีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันพอเขาหยุดพักอาการก็จะดีขึ้น
ค่ะ
อันที่สองคือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่มีอาการขณะพักก็คือความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันก็คือกล้ามเนื้อหัวใจยังไม่ตายแต่ว่าเขามีอาการขณะพักละแสดงว่าความรุนแรงของโรคมากขึ้นถูกไหมคะ
อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
อันที่สามก็คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่มีกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันร่วมด้วย
ถ้าหากว่าแบ่งระดับตามอาการเจ็บหน้าอกนะคะระดับที่เบาที่สุดก็คือเมื่อออกกำลังหรือออกแรงถึงจะเจ็บ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าหากว่าแรงขึ้นมาหน่อยรุนแรงขึ้นมาหน่อยก็คืออยู่เฉยๆยังเจ็บ
อือฮึ
<laughs> ระดับที่สามคืออันนี้คือแรงที่สุดแล้วคืออาจจะเกิดอาการหัวใจวายตามมาด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยคุณหมอครับอันนี้คืออาการที่เราสังเกตได้ทีนี้อาการขนาดไหนที่ควรจะเริ่มมาพบแพทย์คะ
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะ เจ็บหน้าอกอย่างที่บอกเจ็บแน่นแน่นหนักหนักตรงบริเวณกลางหน้าอกนะคะหรือว่าค่อนไปทางด้านซ้ายอาจจะร้าวขึ้นมาที่กรามที่คอขากรรไกรล่างหรือว่ามาที่ไหล่ทั้งสองข้างหรือว่าข้างข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือว่ามาที่แขนทั้งสองข้างหรือด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นด้านท้องแขนด้านในอาจจะร่วมกับมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นเหงื่อเหงื่อออกนะคะโดยที่ไม่ได้ไปทำอะไรอยู่เฉยๆแล้วก็แน่นหน้าอกแล้วเหงื่อออกนะคะหรือว่าหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมหายใจอึดอัดแน่นหายใจไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าหอบเหนื่อยขึ้นมากระทันหัน
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
หรือใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์
อืม พูดถึงเรื่องของอาการปวดร้าวมาที่บริเวณไหล่แล้วลงมาที่แขนเนี่ย
อือฮึ
บางคนเขายังแยกไม่ออกว่าเฮ้ยเรานั่งหรือนอนผิดท่า
อืม
กับอาการของโรคหัวใจอย่างเนี้ย
อือฮึ
เราจะมีจุดไหนที่มันแบ่งความแตกต่างเพื่อจะได้สังเกตได้ไหมคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเริ่มจากเจ็บตรงกลางหน้าอกก่อนแล้วร้าวมาที่แขนและเจ็บอย่างที่ว่าคือแน่นๆแล้วถ้าเป็นเจ็บจากหลอดเลือดหัวใจตีบมักจะเจ็บประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอันนี้คือเมื่อออกแรงเมื่อมีการออกแรงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นขณะพักเนี่ยอาการมันก็อาจจะนานขึ้นและรุนแรงขึ้นเจ็บเหมือนช้างเหยียบมีคนพูดขนาดนั้น
อืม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 
ถ้าเกิดคนไข้มีอาการอย่างที่ว่าร่วมกับมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคแนะนำว่าควรจะมาพบแพทย์
ค่ะ ขั้นตอนในการวินิจฉัยและรักษาคุณหมอจะทำอะไรบ้างคะ
เจาะเลือดเพื่อที่จะดู หาหลักฐานว่ามีการบาดเจ็บหรือว่าการตายของกล้ามเนื้อหัวใจร่วมด้วยหรือไม่ก็เรียกตรวจคัดกรองเบื้องต้นว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบไหมโดยการเอาคนไข้ไป ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจในขณะที่เดินบนสายพาน
อันไหนที่มันตรวจและแม่นยำที่สุดคะคุณหมอ
ถ้าถามว่าอันไหนแม่นยำที่สุดคงเป็นฉีดสีสายสวนหลอดเลือดหัวใจ แต่ถามว่าต้องทำทุกรายไหมบอกไม่ เพราะว่าการฉีดสีสายสวนหลอดเลือดหัวใจคนไข้ต้องอยู่ในโรงพยาบาลถูกไหมคะ
พอวินิจฉัยเสร็จปุ๊บรู้แล้วว่าเป็น ทีนี้จะรักษายังไงดีคุณหมอ
การรักษาเนี่ยหลักๆมีสามวิธี
แต่ละวิธีเนี่ยค่ะคุณหมอมันจะมี ผลข้างเคียงหรือว่าความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
การผ่าตัดมันก็ต้องมีความเสี่ยงเพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่คนไข้ดมยาสลบใช่ไหมคะ
การทำบอลลูนแล้วก็ผ่าตัดวิธีไหนที่คิดว่าประสิทธิภาพการรักษาดีที่สุดคะคุณหมอคะ
การผ่าตัดอาจจะดีกว่า แต่ว่ามันมันขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงของคนไข้รายนั้นเนี่ยมันเป็นถึงระดับไหน